เฮ้ยเซียง เขาซาว่าโตนี่ตั๋วเก่งคักบ่ 10 บ้านซาห้าบ้านลือ โตปราบได้เบิด แม่นอยู่บ่ เฮาได้ยินแต่เขาซาเขาลือกันโคบๆ มันแม่นอีหลีบ่เซียง
โอ้ย ก็จักแล้ว ข้อยก็บ่เก่งปานนั้นดอกพ่อใหญ่เอ้ย คันเจ้าอยากฮู้อีหลี เจ้าก็ลองเบิ่งจักตั้งสองตั้งก็ได้ตั๋วพ่อใหญ่
บ่จั่งซั้นบ่ เอา เอาก็เอาวะ คันซั้นมึงลองตั๋วกูลงน้ำเบิ่ง ว่ามึงสิตั๋วกูลงน้ำได้อีหลีบ่ บักเซียง อย่าสิคุยหลาย ฮู้จักบ่ว่ากูเป็นไผนี่
โอ้ย พ่อใหญ่ เจ้าก็หามาเว้าไป เจ้าก็ฮู้อยู่แล้วว่าข้อยตั๋วเจ้าลงน้ำ เจ้าสิลงไปอยู่ซั่นบ่ แม่นไผก็สิลงไปพ่อใหญ่ คันตั๋วขึ้นจากน้ำสิพอตั๋วได้อยู่
โอ้ย เอาจั่งซั้นบ่เซียง เอาก็เอา คันว่ามึงเก่งอีหลี มึงสิตั๋วกูขึ้นจากน้ำได้อีหลีบ่ กูสิลงน้ำแล้วเด้อบาดนี้ เอาเบิ่งบาดนี้ มึงตั๋วกูขึ้นจากน้ำเบิ่ง ว่ากูสิขึ้นจากน้ำบ่
โอ้ย พ่อใหญ่ เจ้าสิขึ้นบ่ขึ้นจากน้ำก็ซ่างเจ้าแล้ว เจ้าสินอนอยู่น้ำเบิดมื้อเบิดคืน ข้อยก็บ่ว่าเจ้าดอก ตั๋วลงพอแฮงแล้ว
โอ้ย มันคือว่าจั่งซั้น ตายแล้วน้อกูบาดนี้ โอ้ย กูคือมาเสียหัวเสียเหลี่ยมให้กับบักเซียงคักแท้น้อบาดนี้ หากว่ามึงเอ้ย บักเซียงเนาะบักเซียง